ชายคนนี้คิดว่าเด็กหญิงคงโทรมาแกล้งเขา สามวันต่อมา เขาถึงได้รู้ความจริงอันน่าเศร้า ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง สายที่โทรเข้าเหล่านั้น ผมกำลังทำงานอยู่ แล้วโทรศัพท์ผมก็ดังขึ้น ที่ปลายสาย ผมได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงคุยกับผม พ่อขา รีบกลับบ้านมานะ หนูคิดถึง ผมแน่ใจว่าเด็กคนนั้นคงจะโทรผิด เพราะผมไม่คุ้นเสียงเธอเลยแม้แต่น้อย ผมจึงตอบกลับไปอย่างสุภาพ หนูโทรผิดแล้วครับ จากนั้นก็วางสายโดยที่ไม่รอฟังคำตอบ หลังจากนั้นไม่กี่วัน ผมก็ได้รับสายจากเบอร์เดิมอีกครั้ง แม้ว่าผมจะรู้สึกรำคาญที่ต้องรับสายคนแปลกหน้า แต่ผมก็อยากรู้ว่าเด็กคนนั้นมีเจตนาอย่างไรด้วยเช่นกัน ผมจึงรับสายและแน่นอนเป็นเด็กหญิงคนเดิมและหายใจติดขัด เมื่อเธอพูดอะไรบางอย่างออกมา พ่อขา หนูคิดถึงพ่อมากๆค่ะ รีบกลับบ้านมานะคะ แม่บอกว่านี่เป็นเบอร์ของพ่อ อย่าวางสายเลยนะคะ พ่อขาหนูเจ็บมากๆเลย แม่บอกว่าพ่อทำงานอยู่ แม่ดูแลหนูทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ แม่เหนื่อยมากๆ หนูรู้ค่ะ ว่าพ่อทำงานหนัก เพื่อจะดูแลหนู หนูขอโทษนะคะ ที่เป็นปัญหาให้พ่อ พ่อขา พ่อรักหนูไหมคะ ช่วยบอกหนูทีนะคะว่าพ่อรักหนูแค่ไหน ผมไม่สามารถปฏิเสธคำขอของเด็กหญิงคนนั้นได้ ผมจึงบอกสิ่งที่เธอต้องการได้ยินก็คือ ผมรักเธอมากกว่าอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ หลังจากที่หนูน้อยได้ฟัง เธอก็บอกว่าขอบคุณค่ะพ่อ หนูมีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็ตัดสายไป หลายวันต่อมา ผมยังคงนั่งคิดถึงบทสนทนาดังกล่าว และอดไม่ได้ที่จะโทรกลับไปที่เบอร์นั้น ครั้งนี้ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนรับสาย ต้องขอโทษที่รบกวนคุณด้วยนะคะ ขอโทษที่รบกวนคุณมาตลอด สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมา ฉันต้องขอโทษจริงๆค่ะ ฉันตั้งใจจะโทรไปหาคุณเพื่ออธิบายบางอย่าง ฉันตั้งใจจะโทรไปหาคุณเพื่ออธิบายทุกอย่าง ให้ฟังหลังจากเรื่องเรียบร้อยแล้ว ลูกสาวของฉันเกิดมาโชคร้าย ตั้งแต่เกิด เธอก็ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งในกระดูก เธอไม่สามารถมีชีวิตเหมือนเด็กปัจจุบันได้ พ่อของเธอเพิ่งเสียไปจากอุบัติเหตุรถยนต์เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ถ้าลูกรู้ เธอคงเสียใจมาก พ่อของเธอเป็นคนที่สร้างกำลังใจ กระตุ้นให้เธอเข้มแข็ง ในระหว่างการรักษาคีโม ถ้าเขาไม่อยู่ เธอก็คงล้มด้วยเหมือนกัน ฉันไม่กล้าบอกลูกว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เลยสุ่มเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมามั่วๆ แล้วกลายว่าเป็นของคุณ หลังจากได้ยินเรื่องราวของหนูน้อย ผมรู้สึกพูดไม่ออกตอนที่ถามว่าตอนนี้เธอเป็นอย่างไรบ้างครับ เองเจลเพิ่งจากเราไปค่ะ เธอบอกว่าคุณรักเธอมากแค่ไหน แล้วก็จากไปพร้อมกับรอยยิ้ม เธอจับโทรศัพท์ที่คุยกับคุณไว้แน่นทีเดียว ฉันรู้สึกขอบคุณจากก้นบึ้งหัวใจจริงๆค่ะ ที่ทำให้ช่วงเวลาสุดท้ายของลูกสาวเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข ผมไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้อีกต่อไป ผมเริ่มร้องไห้และผมรู้สึกดีใจ ที่วันนั้นผมได้รับโทรศัพท์สายนั้น และทำให้ช่วงเวลานั้น เวลาสุดท้ายของหนูน้อย ที่น่าสงสารคนนั้นมีความสุข เรื่องราวสุดซึ้งนี้ สอนให้เรารู้ว่าความเห็นอกเห็นใจกัน เป็นพลังงานบวกของมนุษย์ และเราอาจมีส่วนทำให้ชีวิตของใครอีกคนหนึ่งเปลี่ยนไปก็ได้ หากเราเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน โรเบิร์ต คุณเกิดมาเพื่อสำเร็จ สำคัญมากๆ แชร์ให้เพื่อนดูนะครับ